ชาวราศีเมษนะครับนะจะมีดาวนะครับพระพุธนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็จะมีดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็จะมีดาวนะครับพระฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับเอาละนะครับสำหรับผู้ที่เกิดนะครับวันเสาร์ไม่ควรที่จะใช้เลข4นะครับเพราะว่าจะส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยจะมีปากเสียงกับคนเป็นประจำดาวพระพุธเป็นดาวสื่อสารนะครับพอดาวสื่อสารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยก็จะส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยเวลาจะพูดจะทำจะคิดหรือจะอะไรประมาณนี้นะคนมักที่จะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเราทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้นะก็ถ้าเลี่ยงได้นะครับก็ควรที่จะเลี่ยงนะครับนะเอาละนะต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เกิดนะครับวันพุธไม่ควรที่จะใช้นะครับพระอังคารหรือเลข3นะครับเพราะจะส่งผลให้ตัวของเราเองนะครับนะจะถูกคนนะเกเรนะครับมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆเนาะดาวอังคารเองเนี่ยนะครับปกติแล้ว เป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันนะพอมาอยู่ในภพของมรณะก็ทำให้ดาวอ่อนแรงก็ส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยนะครับบางครั้งก็นะครับเบื่อนะไม่อยากจะทำนู่นทำนี่เลือดลมไม่ค่อยดีนะครับนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังและเราก็จะเจอคนเบียดเบียนเนี่ยนะครับอยู่เป็นประจำนะถ้าเป็นตัวของเราเองก็มักที่จะทำอะไรเนี่ยผิดที่นะครับผิดเวลานะเขาให้ทำหนึ่งอย่างนะครับเรากลับไปทำหนึ่งอย่างอะไรประมาณนี้นะก็จะส่งผลให้คลาดเคลื่อนนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะครับสำหรับผู้ที่เกิด นะวันพุธกลางคืนนะเวลา 18:01 น.นะครับไม่ควรใช้เลข5หรือดาวพฤหัสบดีเพราะจะส่งผลให้คุณเองนะครับเจอแต่คนที่นะครับไม่จริงนะหลอกใช้นะก็เป็นผู้ใหญ่ที่ทำตัวไม่น่านับถือนะและเราเองก็จะขัดแย้งเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดนะครับคนเป็นประจำนะแล้วก็จะส่งผลให้ตัวของเราเองเวลาจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่มักที่จะขาดสตินะครับทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยที่จะคิดรอบคอบนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีเมษนะครับ